เก็บเครื่อง เก็บแม่สุมเจ้านะ ทางบ่อันทางบ่สมกับรถ <laughs> คนกับบ่สมกับทางสมอง
ทางผสมกับรถดีนะ
เอาลงเลย <laughs> อุ้ยบ้านใดที่เจ้าว่างาม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งลงไปถ่าย
โอ้โหนะอยู่เนอพูนะทางออกพูนะ
บ่ได้เด้อฮอดเสย
ไปนั่งใกล้ ต้มมา
เจ้าจำก่อนแม่ แกตบ็อกทว่าเขาถิ่มอยู่หันนะ
ไหนเอาบ่เอาลงให้เขาไปได้แล้วก็ไป
อืม
อยู่นี่นั่นนี่ ตกจากเบอร์แปด
อืมนี่เหรอเขาเห็นอยู่รถเขาดังไฟนี่
ไหน
นี่
นี่แท็กคาดอยู่นี่แหละ
อ๋อ
อันนี้อามาเมื่อเช้าหนึ่งสาวแกด ป้าจากเบอร์แปด
ตอนนี้หัวพันฝนตกบ่หยุดเลย อยู่บ่อนนางน้อยอยู่ ทางพุ่นสิเป็นจั่งใดน้อทางเซโนนี่ <laughs> มาอยู่หลายมื้อแหละ สิเป็นเดือนแหละ คิดฮอดอีแม่กับน้องมุกล่ะ อ้าน้ำขึ้น สิฮอดฝั่งแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงแลง นางน้อยบ่กล้าย่างเข้าไปใกล้ ถ่ายอยู่นี่ล่ะเนาะ เฮาคือเปื้อนกว่าหมู่วะ <laughs> ต้องเอาอันนี้จับเลย
โชเฟอร์บ่ร้อยมันต้องมาได้แถวนี้ได้ ตายหาได้
คุ้มค่าอยู่บ่เนาะ พอปันก็เมื่อเซโนหลายมื้อแหละ ยังแต่นางน้อย โอ้อีหยังบาดขาแล้วแน่นอนทั้งนี้นะ เออ ก็บัง คุ้มวะ <laughs> ซอยจู กิม ใส่เกือบบ่ได้แล้ว มันสิบ่มีดินบาดตีนติเนาะ เฮาว่าเกิบตีนธรรมดานี่ก็พลาดนะเฮาว่า อ้า เอ้า เกม น้อยบ่ถือเด้อ
สไลด์ลงเลย
โอ้ยเมื่อย ห้องถ่ายนอนแบบนี้ผัดแจ้ง
เจ๊กเลยแม่ งานได้คือ
เท่เลย เอาไว้สิเมื่อขับรถให้ซะ
แล้วขนมนะใคร นั่งนะ
เต้ถ่ายยังไงนี่ ถ่ายรถเขามาดีกว่าถ่ายนี้แหละ หนาหรือลัง
ดาโดรถอันนี้นะเอ้ยเถอะ
อ่างโอ้ย
ไหน
บ่นอนได้บ่นอนเฉยตื่นมามันยังแก่นๆเนี่ยสอเบิ่งมันมักลิก
เออ ไหน
บ่อนสีฟ้าบ่อนซุมเฮาถามื้อน่ะ แนมไปเบื้องนั่นน่ะงามเด้ ธรรมศาสตร์บำบัดจิตใจ <laughs>
ถ้าถามแล้วก็
มักธรรมศาสตร์แต่ว่าบ่มักเปื้อนว่าติ
เอาเลย
ผู้สาวเลย ต่อของมือของมือ โทรหาเจ้าของ
บ้านมันใกล้กันหรืออันนี้มันเป็นทางลัดวะ
เออ
อ่ะขันขันไปนะโค้งคุณ
เออ แต่ค่อยเมื่อเวิร์กช็อปเมื่อทางนี้น่ะสบาย
อ๋อ ยังบ่เบิดเนาะบ้านทางพุ่นก็ยัง
ใช้ออกนี่ก็ออกพุ่น
อุ๊ย
แซ่บบ่อ้าย
อืมแม่นอืม
เออ
แซ่บแม่นบ่ แซ่บเนาะ
แซ่บบ่อ้าย
แซ่บเนาะ
<laughs> นอนห้องพ่อเฒ่าแม่เฒ่า แซ่บไหม ป้าโท
แซ่บมากๆเลย
ป้าโท
แซ่บเนาะ แซ่บเนาะ นี่
ดึงลงเสือหะลูก แพงบ่น้องมุก
อืม
ถูกโทษแล้วน้องมุก อวยหน้ามาดุย อวยหน้ามารุย อวยหน้ามารุย
เห็นกล้องแล้วเอ็ดคือยลับ
ฮะ
เห็นกล้องแล้วเอ็ดคือยลับ
แน่
บัดอุ้มไปอุ้มมาเพิ่นว่ามื่นตาเอาอยู่
นี่ ฮอดวันที่ยี่สิบแปดนี่ก็ได้สองเดือนเลย คนหัวโล้นโล้นหัวโล้นคนหัวโล้น
เลยอีก คันหอนนั่นก็แม่นบ่ เหลืออีกจักมื้อเหลืออีกสามสิบเก้ามื้อไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนบ่ได้เอาน้อง
สามเก้า
<laughs> เอ้ยน้องมุกเป็นโทษแต่น้องมุกนี่เลี้ยงน้อง อยู่บ้านเลี้ยงน้อง อยู่บ้านเลี้ยงน้อง
ตอนเช้าเอาตอนเที่ยงเอาตอนแลงเอา
อืมโอ้ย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 เสียงเกี่ยวกับเสียงไม่เท่าให้สิดังกว่ากัน ฟัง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 เสียงเกี่ยวกับเสียงไม่เท่านี่
โอ้
ปูเสียงเอ้ยมุกแห่งดังกว่าแน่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 เสียงหมูดังกว่าอาตุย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 ตบจนตบกลนะเลยดงเลยตบกลนะดงดงเลย
ตบก้น ว้าย
ลาลูกเมื่อยละ
โคตรคือ
หืมเมื่อยละนะบ่เอ็ดบ่บ่ซอยน้องลูกจะน้อยน้องเป็นคนขี้ขลาดได้ฮะเอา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 ดึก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 เบิ่ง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 หน้ามันก่อนเบิ่งหน้ามันก่อนเมื่อยแล้วลูก
รัตนาก็เคยเอ็ดแล้วเด้อนี่ ยุงกัด ยุงกัดเด็กเลย
เมื่อยละเมื่อยละ
คือสิว่า
เออ
เอาค่อยมาเฮ็ดหยังอยู่นี่
เฮ็ดหยังให้ข้อยบ่ลูกบ่
เอาค่อยมาเฮ็ดหยังอยู่นี่นี่
อือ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 อะไรนะ
อือ เบิ่งเวลาพริกหมูอะตูมอืมน้ำลาย
อ้า น้ำลายเออเอาไปถิ่มไว้อยู่ลุ่มข้อยสิปูบ่อนข้อยอร่อยเฉยบ่ลูกบ่ขี้เดียดพุ่งนี่เด้ขี้เดียดพุ่งนี่เด้แม่เฒ่าสิถิ่มไว้ตอนอยู่วิละเพิ่นไห้ไห้ไห้จนแม่เฒ่าได้ไปเอามาอยู่พี่บัดสบายบ่ได้เห็นไห้เห็นฮ้องหยังเลยติดตามไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมันสิคือรัตนาบ่สิเป็นคนหัวแหลมคือรัตนาอยู่บ่หลานชายนี่
เข้าเข้าเข้า โอ้รัตนานี่ ยังคักเลย
อ๋อ รัตนานี่สิคนหัวแหลมคือกันอยู่บ่เด้การพัฒนาของเด็กครอบครัวนี่เนาะมันสิเป็นจั่งใดติดตามไปนำกันเด้อพี่น้องติดตามไปนำกันเด้อพี่น้องแม่นบ่อ้าวเกยเกยเกย
อันนี้นะติดแอร์แล้วอันนี้นะเพราะว่าเกิดมาก็อยู่ห้องแอร์เลยเด้ไปอยู่ไปอยู่พุ่นแล้วมีมีแอร์เขาเปิดแพทฮ้อนให้ทุกมื้อเลยนะ
เอาก้อย เออ แน่เว้ยเว้ยมันคือฮอดเอื้อมุกว่ะบ่อาย
คิดฮอดแอร์
ขึ้นฮอดเอื้อมุกบ่บ่อายขึ้นฮอดเอื้อมุกบ่นี่บ่เจ้าอย่าลิ้นโทรศัพท์ใกล้หัวอันนั้นแหละลูก
คือสิคิดฮอดแอร์ จังได๋น้องติดวะ
อืม ลมออแอแล้วไดยังบ่ทันฮอดสองเดือนไดนี่
หากระเดินไป
หากะเดือนปลาย ว้ายว้ายได้ยินเสียงเฒ่าบ่ได้ยินเสียงเฒ่าแล้วบ่ฮะบ่ลูกบ่เด็กน้อยคุมื้อนี้ใหญ่ไวพี่น้องเอ้ย
แป๊บเดียวใหญ่
เนาะ เรื่องใหญ่ไวหรือบ่ใหญ่ไวนี่เฮาเฮาเฮาเบิ่งก็อันนั้นเนาะมันสำคัญตรงว่าพัฒนาการของเขานี่แหละ อันนั้นนั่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 นอันนั้นนั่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 นเอาแม่เฒ่าหาอาบน้ำก่อนเด้อ นอนท่าอยู่นี่เด้อ นอนท่าเฒ่านี่นี่เด้อ